มาดูการอัปเกรดกันสำหรับ Swift Go 14 OLED ปี 2024 อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไขควงหัวเป็น T5 แบบ 6 แฉกนะครับ ขันน็อตทั้งหมด 10 ตัวอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะซ่อนอยู่ตรงวอยตรงนี้ 1 ตัวนะ เข้าถึงการอัปเกรดไม่ยากมากนักนะครับ แกะฝาหลังออกมาได้เลย ไอ้ยากก็คือไอ้ตัวไขควง T5 นี่แหละที่เป็นหัว T5 นั่นเอง ฝาหลังเป็นอลูมิเนียม บางๆมาแบบนี้แล้วก็มีตัวพลาสติกที่เป็นตัวสลักยึดติดเอาไว้นะครับ มีแผ่นกรองฝุ่นบริเวณพัดลมด้วย ด้านในแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ 65 วัตต์ เป็นแบตเตอรี่ในรูปแบบ 5,407 มิลลิแอมป์เนาะ ด้านบนเจอพัดลม 2 ตัวตรงนี้น่าทึ่งเลย ตรงที่ใส่พัดลมมาให้ 2 ตัว heat pipe 2เส้น แน่นอนว่าระบายความร้อนให้กับ CPU เต็มๆ ไม่ต้องแชร์การ์ดจอแยกเพราะไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็นการ์ดจอในตัวแต่แรงพอกับการเล่นเกม ด้านนี้เป็นการ์ด Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 7 แล้วด้วย มีบลูทูธในตัว ตัวแรมครับ แรมเป็นไมครอนฝังอยู่ด้านใน 16 กิกะไบต์เป็น Embed มาเลย ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ SSD ที่ใส่มาเป็น Kingston นะครับ ความจุ 512 กิกะไบต์ 1 แถว SSD ใส่เพิ่มได้รวมเป็น 2 ตัวแฝงอยู่ตรงนี้ ต้องดึงขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วก็สายแพร่ออกนะครับ ถึงจะใส่ได้ซ่อนอยู่ด้านใน รวมๆถือว่าอัปเกรดได้ค่อนข้างง่าย เข้าถึงการอัปเกรดได้ดี แล้วก็ใช้ PCB ใช้อุปกรณ์ต่างๆ component ต่างๆ ได้เต็มพื้นที่แกะง่าย อัปเกรดง่าย เปลี่ยนง่ายครับสำหรับ Swift Go 14 OLED ตัวนี้